เฮ้ย ก็ จบไปแล้วนะสำหรับครึ่งแรกครับ บอกเลยแบบแม่งดูแล้วอารมณ์ขึ้นตั้งแต่ครึ่งแรกเลยอ่ะ คือ เฮ้ยจะแบบยังไงดีวะเนี่ย คือแมนยูไนเต็ดมึง อุตส่าห์แบบเริ่มต้นด้วยดีเลยนะเกมนี้อ่ะทวนตัวผู้เล่นนิดนึงวันนี้แมนยู 4-2-3-1 นะเอามีเดเกอานะมีไบยี่ยืนคู่กับแม็กควายแบ็กซ้ายลูกชอแบ็กขวาวันวิซาก้า มีป็อกบา มีมาติชมีบูโน่นะครับผมหน้า3ตัวมาซิยาล แรดฟอร์ดแล้วก็กรีนวูดก็คิดว่าน่าจะเป็นชุดที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดในตอนนี้แล้วล่ะ ก็ ต้องบอกว่าเกมเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยแมนยูค่อนข้างได้เปรียบนะยังไม่ถึงนาทีเนี่ยก็ได้จุดโทษ เร็วนะครับผมคือ ทางมาซิยาลเนี่ยโดน ดาวิดอนซานเชสเนี่ยแซะล้มลงไป ได้จุดโทษ บูโน่ก็ยิงขึ้นนำไปก่อน 1-0 เกมมันก็ทำท่าว่าแมนยูควรจะแบบใช้โอกาสนี้ให้มันได้เปรียบครับ แต่สุดท้ายแล้วนะที่เห็นในครึ่งแรกเลยกองหลังแมนยูมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ยคือแบบบอกตามตรงเลยนะ ขอโทษที่แบบผมพูดไม่เพราะอีกนะฮะ ลูกแรกที่โดนตีเสมอคือมันเป็นลูกคูคิกแม็กควายมึงยังไงเนี่ยมึงคือค่าตัว 80-90 ล้านปอนด์จริงป่ะ คือบอลมันแบบโอ้โหมีนักเตะสเปอร์อยู่ในกรอบเขตโทษเยอะขนาดนั้นมึงไปหม่งคืนหลังให้เดเกอาทำไมแล้ว ดูการหม่งของตัวเอง หม่งเบาๆแล้วสุดท้ายเห็นไหมโดนนักเตะสเปอร์เขาเข้ามาพัวพันแล้วก็โดน ไอ้เจ้าเอ็นดอมเบเล่มั้งยิงเข้าไป ความผิดไอ้ ผมไม่อยากจะด่าไอ้แฮร์รี่แม็กควายลูกแรกแม่งมึงจะหม่งไปทำไมมึงจะหม่งกลับคืนไปให้เดเกอาทำไมมึงไม่เตะเคลียร์ไปทางอื่น ลองคิดดูถ้าเป็นฟานไดเงี้ยฟานไดมันจะหม่งกลับคืนไปให้อลิสันเบเกอร์ไหมมันคงไม่หม่งไปหรอกมึงควรจะหม่งเคลียร์ออกไปนอกกรอบเขตโทษไม่ใช่หม่งกลับไปในกรอบเขตโทษในตอนที่แบบนักเตะเขาแบบเข้ามาลุมตัวเองอยู่อ่ะคือแบบ ไอ้เหี้ยคือแบบลูกแรกคือแบบมึงผิดพลาดเลยแฮร์รี่แม็กควายอ่ะ แล้วพอมาลูกที่สอง เนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือแม็กควายเนี่ยไปทำฟาวล์ไอ้เจ้าแฮร์รี่เคนใช่ไหมและคราวเนี้ย พอไม่มีความมั่นใจไม่มีสติอยู่กับตัวเอง คู่แข่งเขาจะเล่นเร็วแทนที่มึงอ่ะควรจะไปยืนขวางไว้ก่อนมึงเดินเด๋อเด๋อละหลาแล้วคราวนี้แฮร์รี่เคนเขาก็เฮ้ยเห็นซอนเฮืองมินแม่งมีช่องว่างแม่งก็รีบเตะมาแล้วสุดท้ายแล้ว อีลิกไบยี่ก็ speed มาไม่ทันลูกชอก็ speed มาไม่ทันเดเกอาก็ออกมาช้าเกินไปสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่าโดน 2-1 ไป แม็กควายอีกแล้วอันนี้ในมุมผมรู้สึกแม็กควายต้องรับผิดชอบ2ลูกแรกนะอันนี้2ลูกแรกก่อนนะ พอโดนนำ 2-1 แม่งแค่7นาทีเองนะแค่7นาทีละ อ่ะหลังจากนั้นคือแมนยูดีมากเลยคือสเปอร์เนี่ยเขาก็ถอยเกมไปรับแล้วเปิดพื้นที่ให้แมนยูเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างเยอะดังนั้นบรูโน่ เฟร์นันเดสเริ่มทำเกมได้ แรดฟอร์ดเมสันกรีนวูดเนี่ยเริ่มมีช่องในการวิ่งไปยิงประตูได้คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยแมนยูมันเริ่มดีขึ้นเว้ยให้อย่างน้อยแบบถึงแม้ว่าจะโดนนำ 2-1 แต่ว่าลูกเกมที่แบบ มันสร้างสรรค์โอกาสทำเกมรุกได้มากขึ้นสามารถมีจ่ายบอล เข้าไปทะลุในกรอบเขตโทษหาโอกาสยิงได้มากขึ้นในตอนโดนที่นำ 2-1 ผมว่าเฮ้ยก็โอเคนี่หว่า ถึงแม้ว่า <coughs> โอกาสยิงเนี่ยมันจะยังไม่แบบแจ่มแจ้งจนแบบถึงขั้นที่แบบฮูโก้เยลิสต้องเซฟนะแต่สุดท้ายปุ๊บ มันก็มาโดนจุดเปลี่ยนคือผมมาดูช่อง True Sport HD 2 อยู่เอ้ย True Premier HD 2 อยู่ก็ดูแม่งภาพภาษาอังกฤษแหละ คือจังหวะที่ มาซิยามาโดนใบแดงตอนแรกผมก็มองไม่ทันอ้าวเฮียแม่งโดนใบแดงโดนได้ไงวะ แล้วพอมาดูภาพช้าปุ๊บ ผู้บรรยายภาษาอังกฤษเขาก็บอกว่า คือมาซิยาวเนี่ยไม่ควรคือถึงแม้ว่าจะโดนอิลิกลาเมล่าเนี่ย ดันมันก็จริงแต่ว่าก็ไม่ควรจะไปแสดงกิริยาอะไรอย่างนั้นสำหรับผมเองผมมองว่ามาซิยาวอ่ะเสียค่าโง่ให้ทางอิลิกลาเมล่า คือโดนเขายั่วแล้วตัวเองไปโมโหไงแล้วสุดท้ายกรรมการก็แจกใบแดงไปถามว่าแรงไหมอันนี้ผมว่าก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนจริงๆผมก็ไม่อยากให้ คือการฟาวล์มันไม่ได้ดูรุนแรงหรอกแค่แบบเอามาดันหน้าแต่ว่าด้วยเจตนาที่มันเหมือนแบบว่าเอาคืนคู่ต่อสู้อ่ะกรรมการเขาก็เลยให้ใบแดงออกไปไงคือในใจผมก็ว่ามันโหดร้ายไปนะสำหรับแมนยูที่กรรมการให้ใบแดงไปเลยแต่ ผมมองว่ากรรมการเขาอาจจะมองที่เจตนาว่ามาซิยาไม่ควบคุมอารมณ์แล้วไปใส่ทางอิลิกลาเมล่าผมก็เลยมองว่าเนี่ยมาซิยาควรจะต้องเก็บเป็นบทเรียนแล้วก็เนี่ยคือเสียค่าโง่อย่างแรงเลยให้อิลิกลาเมล่าและอิลิกลาเมล่าแบบคุ้มจะตายตัวเองโดนแค่ใบเหลืองแล้วสุดท้ายเนี่ยพอแมนยูโดนเหลือ10คนใช่ไหม ลูกที่3 มึงก็จ่ายเสียกันหน้ากรอบเขตโทษอิลิกไบยี่จ่ายไปให้ทางเนมันยามาติชทั้งที่แบบนักเตะสเปอร์แม่งอยู่ลุงกันไปทำไมมึงไม่เตะขึ้นหน้าไปเลยถ้าแบบว่าเพื่อนไม่มีช่องจ่ายคือแบบถ้ายืนอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วแบบเพื่อนไม่มีช่องจ่ายมึงก็เตะทิ้งไปข้างหน้าก็ได้แล้วแบบให้กรีนบูทให้แรดฟอร์ดแม่งวิ่งไล่ไปก็ได้มึงจะไปเสี่ยงแบบเปิดบอลกันหน้ากรอบเขตโทษทำไม ดังนั้นเนี่ยพอจ่ายบอล พลาดปุ๊บโดนตัดได้สุดท้ายแล้วมาถึงซอนตบเข้ากลับเข้าไปปุ๊บ เสร็จทางแฮร์รี่เคนแม่งยิงโล่งๆ 3-1 3-1 เหลือ10คนแม่งก็ชิบหายอยู่แล้วนะแล้วคราวนี้ รูปเกมเล่นไปเล่นมาก็เป็นทางแมนยูที่เริ่มครองบอลไม่ได้แล้วเพราะเหลือ10คนก็เป็นทางสเปอร์เนี่ยที่ทำเกมขึ้นมาเรื่อยๆและสุดท้ายแล้ว คือแบ็กสองข้างของทางสเปอร์เนี่ยจะโล่งตลอดเลยเพราะว่าแมนยูเนี่ยกองหลังจะขุบมาด้านในกรอบเขตโทษทำให้แบบสเปอร์เนี่ยมีพื้นที่ในการที่จะเปิดบอลจากด้านข้างเนี่ยเข้ามาในกรอบเขตโทษและลูกที่4ที่เสียก็เปิดมาแล้วก็ฉลับทางแฮร์รี่แม็กควายอีกแล้วครับคือแม็กควายเนี่ย จะหาว่าเดี๋ยวก็จะหาว่าไปโทษแม็กควายอีกแต่ไม่โดนก็โดนมึงอ่ะ คือมึงควรจะบังทางได้ดีกว่านี้ป่ะแล้วพอโดนปุ๊บเสร็จสุดท้ายแล้วก็มาโดนซอนเฮอร์มินยิงอีก 4-1 ซอนแม่งยิง2ลูกคือตอนนี้บอกเลยว่ากองหลังแมนยูแม่งมีปัญหาไอ้ตัวปัญหาที่ผมมองนะ แม่งไม่ใช่ไบยี่ไม่ใช่ลีเนเลิฟแม่งคือแฮร์รี่แม็กควาย เนี่ยหนึ่งคือมึงเป็นกัปตันทีมนะแต่มึงไม่มีความมั่นใจในการเป็นผู้นำของกองหลังหรือของนักเตะเลยและดูการจ่ายบอล บางจังหวะเนี่ยแม่งจ่ายบอลพลาดไปให้แบบนักเตะสเปอร์เฉยเลยบางจังหวะแม่งโดนแฮร์รี่เคนแบบหมุนตัวหลอกปุ๊บเอ้าเฮียแม่งเสียบอลแม่งเสียตำแหน่งเลยแล้วคราวนี้แฮร์รี่เคนแม่งเปิดบอลไปให้เพื่อนได้เลยเพราะว่าแบบโอ้โหกองหลังแม่งเหลือแค่ไบยี่แล้วเจอซอนเทอร์มินแม่งยังไงก็วิ่งไม่ทันเจอลูกชอยยังไงก็วิ่งไม่ทัน ดังนั้นครึ่งแรกของแมนยูมึงไม่ต้องโทษใครมึงโทษตัวเองเลย กองหลังมึงผิดพลาดล้วนๆแฮร์รี่แม็กควายมึงช้ามากสกัดบอลไม่เด็ดขาดจ่ายบอลก็เสีย เนี่ย ปัญหาของแมนยูคือแฮร์รี่แม็กควายหลักๆเลยและโซชายังยึดมั่นว่าแฮร์รี่แม็กควายคือกองหลังเบอร์หนึ่งของแมนยูไม่ใช่คือมึงอะตอนเนี้ยมึงเป็นตัวที่ผิดพลาดเบอร์หนึ่งของแมนยูเลยด้วยซ้ำสำหรับแฮร์รี่แม็กควายเนี่ย ดังนั้นในครึ่งแรกครับบอกไปเลยฮะ มึงโดนทุกตัวกองหลังอ่ะ วันบิซาก้าลุคชอโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์ไอ้บายี่ก็โดนนิดนึงไอ้ตอนที่มึงเสียลุยสามมึงเนี่ยเลยแทนที่มึงจะตัดสินใจดีกว่านี้เปิดบอลแมงหน้าแต่แม็กควายนี่แบบ3ลูกเน้นๆน่ะมึงล้วนๆเลย กองกลางบูโน่ผมสงสารแม่งจริงคือแบบแม่งวิ่งแม่งจ่ายบอลเต็มที่แล้วส่วนป็อกบามึงก็บางจังหวะมึงก็มากเกินไปนะคือแบบมึงจะครองบอลมึงจะล็อกหลบบอล มึงจะพิงบอลแบบ หลอกเขากองหลังเขายังไงหลอกกองกลางเขายังไงมึงก็โดนแย่งอยู่ดีแล้วก็ไม่ฟาวล์สุดท้ายก็เสียบอลทีมเสียเปรียบตลอดเลย คือแบบดูแล้วยิ่งเซ็งอ่ะคือ ไม่รู้จะพูดยังไงดีไม่หมดคำจะพูดจริงๆไงนี่พักครึ่งแค่15นาทีนะเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวครึ่งหลังจบเดี๋ยวมาว่ากันใหม่คงจะแบบซัดกันเต็มๆได้มากกว่านี้นะฮะ แต่สิ่งที่เห็นแล้วแบบดูรู้สึกดีใจรู้ไหมว่าคืออะไรในครึ่งแรกอ่ะ โอเล่กูน่าโซชาออกมาจากที่นั่งแล้วเป็นยังไงล่ะโอ้โห ไอ้ห่าโดนไป 4-1 ไม่ออกมาจากที่นั่งก็เฮี้ยแล้ว แม่ เซ็งชิบเป๋งเลยโอ้โหแมนยูเล่นส้นตีนมากเลยกองหลังนี่แบบ วันบิสก้า50ล้านลุคชอตอนนั้นซื้อมาแม่งก็หลายล้านแม็กควายมึงเป็นกองหลังแพงที่สุดในอังกฤษ โอ้โหไอ้เหี้ยแต่ละตัวเล่นแบบส้นตีนจริงๆเลยนะฮะอ่ะโอเคมาอ่านคอมเมนต์ในช่วงท้ายก่อนที่จะไปดูในครึ่งหลังนะครับผมอ่ะสเปอร์มาแล้วหนักแล้วค่ะจริงฮะหนักครับหนักทั้งกองหลังหนักทั้งแผงเลยจริงๆเป็นผมผมแม่งโละหมดเลยจริงๆแบ็คและดูวันบิซาก้า เกมรับมึงก็พอช่วยได้แต่เกมลุกเห็นไหมบางจังหวะ ตอนที่ <coughs> ตามอยู่ มีจังหวะหนึ่งเพื่อนเปิดมาให้และให้วันบิซาก้าเปิดบอลลุ้นไปในกรอบเขตโทษดูมันเปิดดิ มึงเปิดด้วยเท้าขวาเท้าถนัดของมึงนะแต่เหมือนแบบเปิดบอลแป๊กๆไปอย่างเงี้ยแบบไอสัตว์คือแบบ คือมันควรจะเป็นจังหวะที่แบบแมนยูได้ลุ้นประตูป่ะคือแบบกลายเป็นว่าเสียไปโดยเฉพาะ เสียกับการเปิดของวันบิซาก้าไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วแล้วคราวนี้แมนยูก็ไม่มีอาวุธอะไรเลยแบ็คซ้ายแม่งก็ถูกปิดให้เปิดไม่ได้ก็ต้องเลาะเข้ากลางแบ็คขวาแม่งหนักเลยแม่งเปิดไม่ได้เลยแล้วก็เลาะเข้ากลางไม่ได้แม่งคืนหลังอย่างเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะคุณนิรันดร์บอกว่าประตูที่ต้องเสียต้องโทษเกมรับครับเหลือ10คนก็ไม่น่าเสียประตูง่ายขนาดนั้นจริงเกมรับครึ่งแรกเนี่ยรับไปเลยเต็มๆนะครับผม ว่าน่า2แดงครับลาเมล่ากวนตีจริงก็อย่างที่บอกลาเมล่ากวนครับแต่ว่า อองโตนี่มาซิยาวเสียค่าโง่ไงแล้วกรรมการเขาก็ไม่ได้ดูVAR ย้อนหลังว่าลาเมล่ามันทำอะไรไว้ก่อนไงก็แจกแค่ใบเหลืองไปเท่านั้นเอง ยับเยินตั้งแต่ครึ่งแรกเลยค่ะระบายเต็มที่เลยค่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับที่แบบพูดไม่ดีฮะพูดคำหยาบออกไปนะครับผมไม่ไหวจริงๆครึ่งแรกห่วยมากกองหลังครับผมรับไปเต็มๆเลยนะฮะเกมนี้ผมทำใจแล้วพี่ใจเย็นๆนะครับ เสียดายครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูครึ่งหลังกันก่อนแล้วเดี๋ยวจบเกม วันนี้นะครับผมมันจะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ตามเดี๋ยวมาว่ากันเรามาระบายอารมณ์ด้วยกันครับผมใครที่ ดูแมนยูจบแล้วนอนไม่หลับเรามาคุยกันนะฮะตอนนี้ขอตัวไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่หลังเกมจบนะฮะสวัสดีครับ